สวัสดีค่ะ มากินตำบักม่วงเด้อค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ ตำเองค่ะ กินจนว่าสิเบิดแล้วค่ะ มีหลายถ่ายคลิปให้ไปเบิ่งกัน เผ็ดค่ะ เผ็ด คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ได้ลงตัวเจ้าของเต็มเต็มคลิปนะคะ ปกติเขินค่ะ บ่กล้าเข้ากล้อง ขนาดกินอยู่นี่ยังเขินอยู่เลยค่ะ ต้องขออภัยนำเด้อค่ะ เผ็ดค่ะ เปรี้ยว แต่ก็ว่าแซ่บ หลายคนอาจสิสงสัยว่า คือเว้าภาษาอีสาน ภาษาลาวเนาะ คือเป็นคนเว้าส่วยค่ะ เพียงแต่ว่าได้ยินผู้คนทั่วไปอะค่ะ เว้าภาษาอีสานหลายอะค่ะ ทีนี้ก็เลยติดคำเว้ามา ก็เลยเว้าได้นำ อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าสิฟังออกคือกันกับภาษาอีสาน ภาษาลาวที่เพิ่นเว้ากันบ่นะคะ เผ็ดค่ะ แล้วถ้าเบิ่งคลิปหน้า สิเว้าภาษาส่วยให้ฟัง แต่เว้าไปท่านผู้ชมก็สิฟังบ่ออกดอกค่ะ บ่เข้าใจดอก คันมีผู้ชมเว้าภาษาส่วยคือกันก็สิดีนะคะ ก็สิฟังออก ตอนนี้เขินกล้องค่ะ เป็นครั้งแรก ที่ได้มาลงคลิปเอง เต็มคลิป จบคลิป ก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้ามีอิหยังผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย มื้อนี้มาพร้อมกับตำบักม่วง เฮ็ดเอง ตำเอง เผ็ดเอง กินอยู่ผู้เดียวพร้อม แซ่บหลาย ใกล้สิเบิดแล้วค่ะ มันเป็นอยากอายเนาะ เผ็ดก็เผ็ด เก็บอาการบ่อยู่ เผ็ดคัก มาเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ มื้อนี้เฮ็ดคลิปเจ้าของคลิปแรก บ่แม่นคลิปแรก คือประมาณว่า เจ้าของมาเฮ็ด มากินให้เบิ่งเป็นคลิปแรกเนาะ ประมาณนี้แหละ แล้วเขาว่าจั่งใด เขินกล้องพร้อม ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะ โอกาสหน้าก็สิเฮ็ดให้มันดีขึ้นหลายๆ บ่ไหวแล้วค่ะ เผ็ด เอาเป็นว่าขอตัวไปกินน้ำก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ